เข้าไปที่เว็บไซต์ oaplus.line.biz นะคะ เลือก e-commerce แล้วก็เข้าไปที่สินค้ารายชื่อสินค้า เลือกสินค้าที่ต้องการเปลี่ยนภาพแล้วก็เปลี่ยนชื่อสินค้าได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จในนี้แหละ จะเด้งขึ้นใน My Shop นะคะของเราทั้งหมดเลยว่าถูกเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ อย่าลืมกดบันทึกนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนกันแล้ว อันนี้แนนจะให้ดูว่าการเปลี่ยนภาพนะคะ แนนก็เลือกภาพนะคะ กดอัปเดตรูปภาพด้านบนขวามือมุมขวามือก่อนนะคะ อันนี้กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ อันนี้ยังงงๆอยู่นะคะ ยังมึนๆอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> เราจะกดอัปโหลดรูปภาพ ทุกคนเห็นอัปโหลดรูปภาพตัวสีม่วงๆไหมคะ ตัวสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินอยู่ด้านมุมขวาเนี่ยค่ะ เป็นการเปลี่ยนภาพนะคะ เราต้องเพิ่มรูปขึ้นมาก่อนนะคะ เราจะได้มีตัวเลือกเยอะๆในการเปลี่ยนภาพ ได้มาแล้วนะคะ กดไปที่อัปโหลดภาพแล้วก็นี่จะขึ้นนะคะว่าให้ใช้เป็นหลักนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ กดคลิกตรงคำว่าใช้เป็นหน้าหลักนะคะ นี่เห็นไหมว่าสลับได้ แค่นี้เองค่ะ เปลี่ยนภาพได้ง่ายๆเลย เห็นไหมทุกคนง่ายไหม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนชื่อสินค้าของเรานะคะ ก็อยากจะได้อะไรก็เปลี่ยนเลยค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็กดมุมบันทึกเลยนะคะ นี่ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ